สวัสดีเขียดผู้มีแก่แขกผู้มีเกียรตินั่นแหละแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่งานวันนี้สำเร็จได้ด้วยดีก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีนี่ใครวะ ผัวหรือเปล่าไม่ใช่หรอกผัวก็บอกผัวแล้วดิกิ๊ก เฮ้ยเป็นไปได้หรือว่าเสียที่เลี้ยงอยู่วะใช่แน่เลยไม่งั้นก็บอกแล้วว่าใครอาจเป็นหัวหน้าก็ได้นะเว้ยโอ้ยไม่ใช่หรอกถ้าหัวหน้าก็คงบอกแล้วแหละว่าเป็นหัวหน้าจะปิดทำไมแต่ลักษณะเนี่ยกูว่าเสียเลี้ยงมึงก็เนาะ ก็ผู้ใหญ่ใจดีไงใครมั่งว่าจะเป็นผู้ใหญ่ใจดีเออว่ะผู้ใหญ่ใจดีต้องแก่แล้วก็มีตังค์เรามาโหวตกันดีกว่ากูว่ากิ๊ก กูว่าเสียเลี้ยงกูว่าหัวหน้าที่กิ๊กกันอย่างลับๆชวนไอ้โกรนไปกินข้าวดีกว่า ฮัลโหลยัง ฮัลโหลยังอ้าวไม่รับสายวะอะไรของมันวะเนี่ย เฮ้ยเพื่อนเมื่อวานเองโทรหาเรามีอะไรเหรออ้าวแล้วเมื่อวานมึงไม่รับสายวะก็เห็นอยู่ว่าโทรมาก็เลยจะมาถามวันนี้ไงเพื่อ กูสาเป็นห่วงมึงมีโทรศัพท์ไว้ทำอะไรกันแน่เนี่ย กูก็นึกว่ามึงประสบอุบัติเหตุไงก็เลยมาถามเนี่ยนี่มึงเป็นห่วงกูใช่ไหมกูคงตายก่อนแหละ ต้องขอบคุณที่สวรรค์ดลบันดาลให้เขามาเจอกับตัวเอง ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นผู้ชายที่ไม่ได้เรื่องกินเหล้าเล่นการพนันไม่มีบ้านไม่มีรถไม่มีเงินแต่ตัวเองก็ยังอยู่กับเขาตลอดมาไม่ทอดทิ้งกันไปไหนขอบคุณที่อยากอยู่กับเขานะ มึงถามกูยังมึงคิดไปเองทั้งนั้นน่ะ นี่กูพยายามอดทนอยู่นะอย่ามาทำให้กูฟิลขาด